อาจจะคิด something มากกว่าผมนะเนี่ยลูกพี่ใจเกเรป่ะเนี่ยลูกพี่ใจเกเรเปล่า เองคิดว่าเองเปลี่ยนสีผมได้คนเดียวเหรอ นี่รู้จักเปล่าวัยรุ่นผมงอก สู้เปล่าฮะสู้เปล่าวัยรุ่นผมงอก ลูกพี่พิมพ์หาอะไรกูอ่านไม่ออกลูกพี่ ผมอ่านไม่ออกพี่ นะเดี๋ยวผมบอกลูกพี่ผมก่อนว่าผม ลูกพี่ผมเพิ่งเจอลูกพี่ตายอีกแล้ว มึงเป็นอะไรกันวะ เดี๋ยวผมพิมพ์หาลูกพี่ก่อนผม อ่าน พิมพ์ยังไงว่าอ่านไม่ ออก ออกแข่งไงวะสัตว์ ผมอ่านไม่ออก <laughs> ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านต้องเป็นอัมเป็นต้องอัมสิ ผม อ่าน ไม่ ออก ไม่ออกไม่ออก ลูกพี่ผมอ่านไม่ออก ลูกพี่จะ PVP ครับ เอาวะเอาวะลูกพี่ผมอยาก PVP ว่ะเอาวะลูกพี่ ผมยืนเชียร์เลยลูกพี่ผมอันดับหนึ่งโนหนึ่งของเกมนี้นะโนหนึ่งในด้านการ PVP ผมเชื่อว่าลูกพี่ผมจะทำได้นะฮะ เชื่อเลยนะลูกพี่ผมบอกเลยว่ากูให้หมดเลยนะ ผมอ่านไม่ออก <laughs> ไม่ออกด้วยนะ เอาวะ ต้องเป็นอย่างนี้ดิผมอ่านไม่ ออกนี่เอาเฮียพิมพ์ไม่ได้ด้วยออก ออกนะฮะผมอ่านไม่ออก is นะฮะลูกพี่ผมกำลังข่มขวัญศัตรูนะเจ้านี่กลัวแล้วนะเองแก้จริงแกก็เข้ามาสิเฮ้แกจะหลบหนีฉันไปทำไมในเมื่อแกก็ต้องแพ้ฉันอยู่ดีนะลูกพี่ผมกำลังพูดอย่างนี้อยู่ นะโชว์เลยครับลูกพี่ดากอนเทค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ลูกพี่ไม่ห้ามผมเลยเหรอผมเล่นสนุกมากเลยเนี่ย เอาละสิ เอาละสิ ลูกพี่ผมเอาละสิแล้วนะมันแปลว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้นะ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ลูกพี่ผมตีไปแล้วหนึ่งหมัดนะฮะจังหวะนี้ศัตรูเขาก็ทำการสวนไปอีก2 ทีนะฮะจังหวะนี้ลูกพี่ผมเสียเลือดแต่เขาไม่เสียนะฮะจังหวะนี้จิ้ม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 กันหน่อยจิ้มกันไปจิ้มกันมาจิ้มกันไปจิ้มกันมาอะไรของเขาเนี่ยหันผิดทางนะฮะผมสงสัยกลัวลูกพี่ผมนะฮะแต่ลูกพี่ผมบอกโอ้ไม่ไหวแล้วหนีก็เราจะตายไปแล้ววิ่งไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ เบรกกันครับเบรกแล้วครับ อย่าทำร้ายลูกพี่ผม ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นno te ago dando คุณโกงอ่ะคุณขี้โกงอ่ะครับ yeah this good มาเรามาสู้กันเถอะเพื่อน ฉันแต่อยากเจอคนอย่างแกจริงๆ bro อะไรเหรอเพื่อนเออมีอะไรเหรอเอาแล้วเพื่อนตีกันแล้ว Touch you are sick yeah โอ้ยเขาบอกว่าของผมแม่ง สีแม่งสวยอ่ะเออ นะ ก็ต้องแบบ โชว์อะไรหน่อยอะครับ นะพอดีสีมันสวยอะครับ สีมันป่วยไอสัตว์สีป่วย what the fuck <laughs> มันเขาบอกว่าสีของผมมันป่วยนะฮะมันป่วยไปหน่อย I have the อ่านไม่ออกแล้วก็ my go to นะอ๋อมันมีเหมือนกันนะ โอเค นะมันมาบอกว่าสีผมป่วยนะเอ้ยอย่าทำร้ายลูกพี่ผมเลยนี่ผมขอร้องมาทำร้ายผมแทนเนี่ย คุณมาตีกับผมดีกว่าเนี่ยมา เออ อย่าทำร้ายลูกพี่ผมปาล่าลูกพี่ผมเอาปาล่าลูกพี่ผมเอาปาล่าเอาดิก็มาดิครับปาล่าลูกพี่ผมปาล่า ก็เอาสิครับลูกพี่เอาสิครับ เอ้ยลูกพี่ผมโดนลูกพี่โอ้โหเจ็บเจ็บจังเลย กระเสือกกระสน คือเอ้ยมัน ผมจะแพ้พวกมือใหม่อย่างนั้นเหรอไม่ อ้าวชิบหายแล้วคอมโบผิดพลาดเฮ้อ ลูกพี่ผมชนะแล้วลูกพี่ ผมชนะศัตรูของลูกพี่ผมแล้ว ไม่ไงล่ะ แตกไปดิอ่ะ บอกอะไรอย่าสู้ลูกพี่ผมกระโดดไปแล้วหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้เขาโดนเป็นอีกหนึ่งมันลูกพี่ผมใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่เย็ดแค่ลูกพี่ผมชนะไปลูกพี่ไปเรื่อยๆนะผมอุตส่าห์ใจดีพาลูกพี่ไปเรื่อยๆ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น เย็ดแค่นายจะทำบั๊กแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยช่อ เฮ้ยชูฟุโอ้ยช่อ ฮุระ ฮุระบราโอ้ยกูเจ็บเจ็บนะเว้ยเฮ้ย เอ็ง knock up ข้าอย่างนั้นเหรออุ้ย เฮ้ยผมไม่ให้คุณฆ่าผมหรอกผมจะให้ลูกพี่ผมเนี่ยแหละฆ่าลูกพี่ผมจัดการเลยครับลูกพี่ kill me kill me ไม่ลูกพี่ ลูกพี่ผมจะให้แต้มลูกพี่เร็ว คือ ลูกพี่กูแม่ง ไม่ฉลาดเลยชิบหาย <laughs> มาเอาใหม่เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อหัว มา ฮูระ หัว หัวอุ้ยทำไมมันโดดมันโดดได้เหินได้นานมาก อุ้ยเอ้ยมีคนยุ่งมีคนยุ่งอย่ายุ่งกับเหยื่อของฉัน เฮือเฮือ อะไรวะเนี่ยมันยิงไม่โดน โอ้ my god ผมโดนแอนเดเจียกจุกแอนเดจวกเจียกไอ้ชั่ว เอ้ยชั่วเอ้าเฮ้ย นี่ไงจะจุกผมเหรอนี่ไงแตกไปดิ เหมือนคาวัยรุ่น นี่ ไอ้ยัดแค่ คอมโบอยากคอมโบเหรอนาย ซัด เขาอยู่ดีเขาสัตว์เฉยเลยอ้าวสัตว์สองคนเลย นะฮะสัตว์เฉยเลย นะเราเห็นนายเลือดลดนะนายไปรีเลือดก่อนไหมเพื่อน นะ โอเคลูกพี่ผมหายไปแล้วน่าจะออกไปแล้วนะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แผนการเดินกับวัยรุ่นเบคอนก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ใครอยากให้ทำอีกก็บอกได้นะ งั้นสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไปแล้ว